คุณเคยสงสัยไหมครับว่าประเทศไหนเล็กที่สุดในโลกไม่ใช่เล็กแค่พื้นที่แคบ แต่เล็กชนิดที่คุณเดินครึ่งชั่วโมงก็เกือบรอบประเทศได้แล้ว ประเทศนี้คือ Vatican City หรือที่เรามักเรียกกันว่านครวาติกัน Vatican City นะครับเป็นรัฐอิสระขนาดเล็กที่สุดในโลก ทั้งในแง่พื้นที่และประชากร มีขนาดแค่ ศูนย์จุดสี่สี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่สิบสี่ เฮกตาร์ ให้นึกภาพสนามฟุตบอลนะครับมาต่อกันสัก หกสิบ สนามก็ประมาณนั้น อยู่กลางกรุงโรม ประเทศอิตาลี เป็นประเทศในประเทศนะครับที่ถูกรอบล้อมด้วยเมืองใหญ่ แม้เล็กขนาดนี้นะครับแต่วาติกันคือศูนย์กลางของโรมันคาทอลิก Church หรือคริสตจักรในโรมันคาทอลิก ศาสนาคริสต์นิกายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีศาสนิกกว่าพันล้านคนทั่วโลกนะครับ ผู้นำสูงสุดคือโป๊ปหรือพระสันตะปาปาที่อาศัยอยู่ในพระราชวังวาติกัน ถ้าเราย้อนประวัติศาสตร์นะครับ วาติกันเป็นที่ตั้งของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกานะครับ และจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์สแควร์ ซึ่งสร้างอย่างยิ่งใหญ่ในยุคที่ฟื้นฟูศิลปวิทยา รวบรวมผลงานศิลปะของศิลปินเอกเช่นไมเคิลแองเจโลและเบนินีนะครับ สถานะรัฐอิสระของวาติกันนะครับเพิ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเก้า หลังลงนาม Lateran Treaty นะครับระหว่างรัฐบาลอิตาลีนะครับในยุคมุสโสลินีกับสันตสำนักก่อนหน้านั้นนะครับอิตาลีรวมชาติและยึดดินแดนรัฐสันตะปาปานะครับแต่ข้อตกลงนี้เองนะครับที่ทำให้วาติกันเป็นรัฐเอกราชขนาดเล็กที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการ วันนี้นะครับวาติกันมีประชากรราวๆ แปดร้อยถึงเก้าร้อย คนเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นนักบวช เจ้าหน้าที่ทางศาสนา และเจ้าหน้าที่วาติกัน มีระบบการปกครองนะครับแบบ Absolute Monarchy หรือราชาธิปไตยสมบูรณ์ญาณาสิทธิ์นะครับโดยพระสันตะปาปามีอำนาจสูงสุดในทุกด้านทั้งการเมืองกฎหมายและศาสนา วาติกันนะครับมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองทั้งธงชาติสีขาวเหลืองพร้อมกุญแจของนักบุญปีเตอร์และมงกุฎพระสันตะปาปา มีหนังสือเดินทาง มีเงินสกุลยูโร แต่พิมพ์เหรียญยูโรวาติกันเองนะครับ มีไปรษณีย์ที่ออกสแตมป์พิเศษจนเป็นของสะสมระดับโลก และแม้จะเล็กนะครับก็มีธนาคารของตัวเองที่ชื่อว่า ไอ โอ อาร์ หรือ Institute for Work of Religion นะครับ อีกสิ่งที่ทำให้วาติกันพิเศษนะครับก็คือ Swiss Guard หน่วยทหารรักษาการที่ใส่ชุดสีสันสดใสสืบทอดมาตั้งแต่ยุคเรเนซองส์นะครับ พวกเขานะครับเป็นชาวสวิสด้วยกำเนิดทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในให้พระสันตะปาปาและสถานที่สำคัญ ถึงจะเล็กมากนะครับแต่วาติกันก็มีอิทธิพลทางศาสนาและวัฒนธรรมมหาศาล เป็นจุดหมายแสวงบุญของคริสตชนทั่วโลกนะครับ นักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปีมาเยี่ยมชมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ชมงานศิลปะในวาติกันมิวเซียม ซึ่งเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า เช่นภาพเขียนของซิสทีนแชปเปิลนะครับฝีมือของไมเคิลแองเจโล เวลาผู้คนพูดถึงประเทศนะครับ เรามักนึกถึงเขตแดนประเทศทรัพยากรและประชากรนับล้าน แต่วาติกันนะครับคือข้อยกเว้นที่บอกเราว่าความสำคัญของประเทศไม่ได้วัดด้วยขนาด แต่ด้วยบทบาทที่มันมีต่อโลก วาติกันนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนกว่าพันล้าน เป็นรัฐอิสระที่อยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ แต่มีอธิปไตยเป็นของตัวเอง มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปี และเป็นสถานที่เก็บรักษาศิลปะ ความเชื่อและมรดกของมนุษยชาติ และนี่นะครับคือเรื่องราวของ Vatican City ประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ถึงจะเล็กนะครับ แต่ยิ่งใหญ่ในความหมายและอิทธิพล ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปของเรื่องเล่ารอบโลก สวัสดีครับ